สวัสดีค่ะ มาเจอกับครัวแม่เด่นทำง่ายอร่อยดีนะแม่เด่นได้หน่อไม้มา2หน่อแม่ข้างบ้านให้นะคะพอดีเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรชอบกินแกงหน่อไม้ชอบกินห่อหมกแต่ห่อหมกเป็นที่หนึ่งเลยนะ ใบตองอีกแล้วทีนี้แม่ก็บอกโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วนะฉันไม่อยากซื้อแล้วฉันเอาของที่มันมีอยู่ในบ้านฉันดีกว่านะฉันก็เลยทำห่อหมกกะทะไปเลยนะจ๊ะก็ไม่ได้มีอะไรมากตอนแรกหน่อไม้มันจะขมๆใช่ไหมแม่ก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็เทน้ำยะนางใส่นะน้ำยะนางใส่มันก็หายขมแล้วค่ะนะคะพอนั้นแม่ก็นึ่งเสร็จพอนึ่งเสร็จแม่ก็เอามาใส่เครื่องนะใส่เห็ดใส่ หมูสามชั้น ใส่รสดีใส่พริกแกงนะจ๊ะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะแป้งข้าวเหนียวมันจะทำให้มีความเหนียวหนึบสำหรับแป้งกับน้ำยะนางนะคะ นะใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาร้าใครชอบกลิ่นปลาร้าแรงๆไม่มีตอนนะก็ใส่ไปเลย 3-4 ช้อนได้เลยนะคะแต่ต้องหาปลาร้าที่ไม่เค็มนะถ้าปลาร้าเค็มห่อหมกเราก็จะเค็มเข้าไปอีกแต่อันนี้แม่ใส่ไป3ช้อนนะเพราะช้อนแม่ใหญ่อยู่นะก็จะมีกลิ่นหอมปลาร้านะพอเราคนๆคุเลคุเลให้มันแบบ หมดแล้วแต่ถ้าเป็นห่อหมกที่ต้องใส่ใบตองอ่ะ ก็จะไม่ทำจึ่งขนาดนี้นะคะนะเราก็จะทำให้มันออกเหนียวๆกว่านี้นิดนึงนะแต่อันนี้แม่ทำใส่กะทะแม่ก็อยากให้หมูของแม่มีความสุกแล้วก็ความนุ่มด้วยแม่ก็เลยใส่น้ำยะนางเยอะหน่อย นะคะใครก็ถ้าไม่มีใบตองอย่างแม่ก็ลองทำกะทะเหมือนแม่ดูนะจ๊ะก็อร่อยเหมือนกันนะคะเห็นแต่ว่าไม่หอมใบตองแล้วก็รวมแม่ว่าดีนะโดยรวมว่าดีแล้วก็เร็วด้วย นะเพราะว่าหน่อไม้แม่สุกอยู่แล้วแค่เห็ดสุกหมูสุกอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเลยค่ะอยู่ นะเราไม่ได้อยู่แบบแถวบ้านที่มีปลูกอะไรได้ปลูกผักปลูกอะไรได้เป็นบ้านปูนนะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เราก็หาวิธีทำกินแบบนี้เอาแต่บอกเลยว่าหนูอร่อยจริงจ้านะ